ครับ สวยครับ มาเข้าแถวนะ คงไม่นานนะครับท่านก็อยู่ข้างๆเราแล้ว ได้พูดคุยนี่เราเป็นกิจกรรม นะครับ เขาเรียกว่ากิจกรรมปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติจังหวัดสงขลา นายมหามะ พีสุกรีวาแมท่าน ทรัพยากรจังหวัดนะครับท่านผอ.เฉลิมพันธ์ยินเจริญพาทีมงานมาด้วยทุกท่าน
ปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติ และกิจกรรมจิตอาสาจังหวัดสงขลา นายมาหะมะพีสกรีวาแมไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 หรืออาจจะนานกว่า
ปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ซึ่ง ได้ฟังคำกล่าวรายงานแล้วรู้สึก มีอะไรที่ ลึกซึ้งในความเป็นชีวิตของเต่าทะเล ต้องอาศัยเวลาถึง 20 ปีไม่ใช่เล่นๆนะครับ เป็นเรื่อง
ครับเห็นความสำคัญและตระหนักในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นวันนี้พร้อมครับ ค้างไว้ครับเดี๋ยวมีภาพบันทึกภาพนะครับค้างไว้ครับนี่ครับความสวยงามเกิดขึ้นจากใจจริงของพวกเราทุกๆคนครับครับเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ไวนิลไหมครับไวนิลไหมครับ
ดีมากดีมากดีมาก
พี่รถไวนิลไหมครับ
อ๋อแถวนี้หรือเปล่าแถวกลุ่มนี้
แถวนี้ค่ะทั้งแถวค่ะ
อ๋อ เสื้อสีเหลืองทั้งหมดเลย
แล้วก็สีส้มด้วยค่ะ
สีส้มสีส้มด้วยโรงเรียนเดียวใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเค
โรงเรียนในพื้นที่ค่ะท่านอยู่ใกล้กับศูนย์วิจัยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีกิจกรรมอันนี้ก็
อ๋อ
ชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่างครับ
น้องๆจากนวมินทร์ค่ะมไหนกันคะลูก
กรมทรัพยากรชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมครับ
มหนึ่งทำไมเสื้อไม่เหมือนกันวันนี้
อันนี้เสื้อสีค่ะ อันนี้เป็นเสื้อพละ
อ๋อเสื้อสีเสื้อผ้า
โอเคขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ นะครับสวยงามครับสวยงามครับบันทึกภาพนะครับสิ่งดีเกิดขึ้นวันนี้นะครับท่านได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านได้มาร่วมงานกับเราเป็นสองอย่างครับกิจกรรมแรกปล่อยเต่า15 ตัวเชิญท่านรองผู้ว่าที่
นี่เป็นตัวพิเศษค่ะเต่ากาจะเจอน้อยค่ะ
เหรอ กัดไหมเนี่ย
ไม่กัดค่ะอย่าไปแย่ที่ปากก็แล้วกัน
เหรอ
อายุประมาณ
ลองจับ เนี่ยฮะ
คือถ้าตัวใหญ่แล้วก็จะให้จับประมาณนี้ค่ะไม่งั้นใบพายเขาจะตีแรงเราจับไม่ไหวแต่ถ้าตัวเล็กๆเราสามารถจับทั้งใบพายได้เพื่อไม่ให้เขาดิ้นมาก
ใบพายคืออะไรอ่ะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ตัวเดียวก็จะจับไว้แบบนี้แต่ถ้าใหญ่มากก็จะจับแบบนี้
อ๋อเขามีแรง
ใช่มีแรงแรงมาก
โอ้เหรอ
ค่ะ
นี่
เนี่ยค่ะตีแล้ว
เนี่ยคือตีครับผม
เนี่ยค่ะ ถ้าตีแรงมากเราจะจับไม่ไหวแต่ถ้าถือแบบเนี้ยเราก็แบบกระดองมันแข็งแรงกว่า
12 ตัวด้วยกันนะครับมีตั้งแต่อายุ 1 ปี 2 ปี
อืมใช่ใช่ใช่
นะครับ
เชิญท่านเลยประมาณนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้เขาเดินลงไป
เฮ้ย อ๋อเหรอ
ไม่ต้องเดินลงไปค่ะเขาจะต้องบนชายหาดแล้วก็จะได้สัมผัส
ใช่ครับอ๋อเหรอ โอเคครับ
ไปหันหน้าไปทางนู้นก็ได้ค่ะท่านเขาจะได้แบบว่ามีทิศทางไป
นี่นะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยนะปล่อยนะครับ นะครับ
อุ้ยไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ยสวย ไปแล้วไปแล้ว
แข็งแรงมาก
โอ้ตัวใหญ่อีก สวยสวย โอ้แรงมาก ดีใจดีใจเราดูอาการออกนะ
ไม่ไป
เราดูอาการดีใจออก พี่สุชาติ มาปล่อยบ้านพี่สุชาติมา
ปล่อยแล้วครับ
มาแล้ว ไปไหนลูก ไปกลับบ้านกลับบ้านเร็ว
ยังงงอยู่ยังงง
หัวหน้าอ่านไม่ไปจ้ะ อ่านหัวไม่จ้ะ ไปเลยไป ดีใจเราก็ดีใจด้วย
เราก็กลัว